เปิดยัดเข้าไปยังโหม่งได้เข้าทางครับเข้าขวาสันลูกนี้เอ้าโอ้โหไม่อยู่ครับ 1-0 เลยครับโอ้โหเน้นความแรงเข้าว่าแล้วได้ประตู
แล้วโหม่งมาไม่เคลียร์พักอกโอ้โหตั้งด้วยอกของเขาเลยนะ
ฉัตรมงคลเล็งแล้วเปิดเข้าไปได้เทคบอกลูกนี้เอาแล้วครับตีเสมอ 1-1 ครับโอ้โหใช้โอกาสไม่เปลืองครับเดนิส
เดนิส มูริโลเองก็ยืนตำแหน่งดีมากนะครับ วิ่งเข้ามาเนี่ยแล้วก็สะบัดลูกนี้โอ้โห
นิวัฒน์อินสะอาดเป่าเครื่องหมาย VAR แล้วตัดสินให้เป็นจุด ซ้ายของมูริโลยิงลูกนี้โอ้โหปัดแล้วแต่ว่าไม่พ้นครับอ๋อขึ้นนำ 2-1 ครับ
โอ้โหยิงแรงจริงๆครับเดนิส มูริโลแล้วณัฐพลเองก็ไปถูกทางด้วยครับเอาธงมาโซโล่แต่ด้วยความแรงแล้วก็ ทิศทางที่มันโอ้โหก็เหมือนจะยิงไม่ค่อยดี
ดังล้ำหน้าไม่มีปัญหาข้างในมีรอ แล้วเศรษฐวุฒิเลือกยิงลูกนี้โอ้โห เฉียบขาดมากครับ 3-1 ครับ
โอ้ปิดเกมไปเลยครับลูกนี้เนี่ยถือว่า เขาเอง ทำได้ดีมากๆนะครับโอ้โหกดเลยครับโอ้โห นี่ตั้งแต่ ได้กลับมาหลังจากที่ยืมตัวอยุธยาปีที่แล้วนะครับนี่เป็นประตูแรกของเขาเลยนะครับ เศรษฐวุฒิวงศายครับ